มันต้องมีต้มเลยนะ เสียงมันดังไม่หาย
เดี๋ยวมันพากลับเข้ากอไม้นะไม่งัดกลับเข้ากอไม้นะถ้าไม่งัดอ่ะ
ได้แค่นี้พี่ ได้แค่นี้
งัดไม่งัดไม่ได้นะกลับเข้ากอไม้นะ
ไอโดไอโด
งัดเบรกมันจะวีดวีดช่างมันแต่งัดไว้
มาแล้ว งูไอ้ผายพอกัดปั๊บนะเสือไปกดปิดกล้อง เมื่อกี้เปิดอยู่ดีๆ
อ๋อบันทึกการบันทึกภาพ รีบบันทึก อารามตกใจ
ดูเห็นไหม
อ้าว
บอกแล้วไม่มีทางหรอกวืดขนาดเนี้ย
อ้าวโดนชะโดซะงั้น โหแล้วกินป๊อปตัวนี้ด้วยนะ
นั่นแหละดิไม่อมมิตรบุญเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้โหไม่เล็กด้วย ปัญหาคือมันไม่เล็กด้วย จับช็อค ก่อน ต้องป่านั่งลงค่ะจะได้เห็นชัด เพราะว่ากล้องโกโปรมันต้องจี้ใกล้ๆ
จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วอย่านะมึง อย่านะมึงจะหลุด
เอียง grip เข้าไปเอียง grip เข้าไปเอียง gripper เข้าไป
เฮ้ย โอ้โห แหลมเหมียวเลยครับแหลมเหมียวเลย ก็นี่นะ ไม่ได้ กระสูบได้ชะโดแทน กิน UL เวท
เปิดตัวแรกมา
24 popper ตัวนิดเดียว กูว่าแล้ว ไอ้สัตว์ถ้าดังเชีย ไม่น่าใช่กระสูบแล้ว เดี๋ยวปล่อยมันไป
กดหนักชิบเผงเลย กดซะตกใจเลย
นี่ไม่ง้างด้วย โอ้ยเหี้ย
มือจับแก้มเลย
กี่โลได้ โลครึ่ง
สองกว่า
เฮ้ย
2 โล ยกขึ้นมาดู ลองประคองท้องชัดๆ
2 โล โอเคถ่ายรูปนี้ให้หน่อย
ถ้าปลาตัวแค่นี้โลนึงนี่ไอช่อนนี่
ถ่ายรูปนี้ให้หน่อย
ไอช่อนคงเคืองอ่ะ
อุ้ย โอ้ยลงไปยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยยังไม่ทันล่ำลาเลยอ่ะ <laughs> จะต้องไปเอามากลับมาคืนมาใหม่ครับ
ปลาแข็งแรง
มาแข็งแรงโอเค เยาวชน บอกแล้วเยาวชนคัดไซส์
<laughs> เจอ ชื่อเหยื่อชัดๆได้ชื่ออะไร
ตองก้า
ตองก้า
ถั่วหันษา
อะไรนะ
ตองก้าถั่วหันษา
ถ้ามันชื่อเรียกยากจัง
ถั่วไงตองก้าตองก้าตองก้าง่ายไหม
โอเคเอาขึ้นมา กดซะ